สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนิดจะพามาดูเครื่องปรุงของนิดในห้องครัวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ เพราะว่ามีน้องคนนึงถามมานะคะ พี่คะหนูอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ แต่ว่านิดต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเครื่องปรุงทั้งหมดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องปรุงของเอ่ออาหารฝรั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นของไทยเนี่ยก็น่าจะมีแค่ที่นิดใช้เป็นประจำนะคะ ก็จะมีแค่ผงกะหรี่นะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยนะ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องปรุงสำหรับทำอาหารฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ มาดูอย่างแรกกันเลยนะคะแล้วนิดจะอธิบายให้ฟังด้วยนะคะว่าเออนิดเอาไว้ทำอาหารอะไร เช่นอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดไม่ออก เอ๊ะเขาไว้ทำอะไรทำไมจะต้องมีที่บ้านนะ ประมาณนั้นนะคะเอออย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นเอ่อ Wacholderbeeren นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเม็ดดำๆนะคะ เล็กๆนะคะเเดี๋ยวนิดเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ นิดจะเขียนเป็นภาษาเยอรมันกำกับไว้ด้วยนะคะ สามีนิดจะได้รู้นะคะ ถ้าเขาเข้าครัวนะเอออันนี้นะคะภาษาไทยแปลว่า Juniper Berry นะคะ ซึ่งนิดไม่แน่ใจนะว่านิดแปลถูกหรือเปล่านะคะ นิดลองหามาให้นะคะ นิดไม่เคยเห็นที่เมืองไทยมาก่อนนะคะ นิดก็เลยต้อง search ดูนะ อันนี้เนี่ยนิดมารู้จักที่เยอรมันนะคะ อันนี้นะคะนิดจะเอาไว้ทำอาหารเกี่ยวกับพวกกุลาชนะคะเอ่ออะไรที่มีกลิ่นเนื้อแรงๆ หรือว่าทำ Sauerkraut นะคะต้มหมูสามชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาใส่ไปสัก สองสาม เม็ดนะคะ เพื่อเขาจะได้หอมนะ แล้วเวลานิดตักอาหารใส่จานนะคะนิดก็จะเขี่ยอันนี้ทิ้งนะ เพราะว่านิดไม่กินนะคะ นิดเอาแค่ความหอมของเขานะคะ อันนี้ก็จะต้องมีติดบ้านนะ ต่อไปนะคะเออชื่อเนี่ยจะผิดนะคะ เพราะว่านิดมีกระปุกที่ซ้ำกันนะคะ นิดเสียดายนิดก็เลยเอามาใส่นะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเขียนว่าโอเรกาโนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ จะเป็น Nelken นะคะ Nelken นะคะ อันนี้ ภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่ากายพลูนะคะ นิดไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะคะ ก็ติชมคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนิดเองไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะคะ หรือว่าอาจจะเคยเห็นในหม้อก๋วยจั๊บหรือเปล่านิดไม่แน่ใจนะคะ เพราะนิดรู้สึกว่ากลิ่นเขาคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่านิดไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้นะคะ นิดมารู้จักที่เยอรมันนะคะ เครื่องปรุงต่างๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เวลานิดทำของดองต้ม Sauerkraut หรือว่าทำ แครอทดองนะคะ อย่างถ้านิดทำกุลาชนะคะ ก็ใส่ไปด้วยได้นะคะ อันนี้เนี่ย ที่เยอรมันนะคะ คนเฒ่าคนแก่นะเขาชอบเอามาถูฟันนะคะ ถ้าแบบปวดฟันหรืออะไรอย่างเงี้ย เอามาแคะฟันนะคะ อันนี้เขาจะใช้ทำแบบนั้นนะ แล้วก็เอามาทำอาหารได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีนะ นิดก็จะมีติดบ้านตลอดนะคะ บางครั้งน้องชายสามีนิดนะคะ เขาก็จะเอาแฟนเข้ามาด้วยเมื่อก่อนนี้นะคะ เขาก็ถามมีไหม เพราะว่าเขาอยากจะเอาแคะฟันนะคะ ก็มีอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น Kümmel นะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดยี่หร่านะคะ ซึ่งนิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกว่าเขียนเข้ามาได้นะคะ เมล็ดยี่หร่านะคะ นี่แปลให้แล้วนะคะเอ่อข้างหลังเนี่ยนิดจะเขียนติดเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ เผื่อนิดลืมนะ หรือว่าเอ่อสามีนิดหาไม่เจอนะคะ แล้วข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่าสเต็กนะ นิดก็เลยจะแปะเอาไว้ข้างในด้วยนะคะคุณแม่นะ อันนี้นิดก็เขียนแปะไว้เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเขียนว่า Nelken นะคะ ต่อไปนะคะถูกแล้วนะคะ <laughs> ออริกาโน่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงนะคะ เอาไว้ทำอาหารพิซซ่าพาสต้าต่างๆนะคะ อันนี้นะ เหมือนกันนะคะ อันใกล้ๆมาโยรันนะคะ ก็จะเป็นที่เขาบดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ เอาไว้ทำ noodle พาสต้า พิซซ่าได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้นะ เวลานี้ทำอาหารฝรั่งนะคะ นี่ก็ชอบที่จะใส่เข้าไปด้วยนิดหน่อยนะ เพิ่มความหอมนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนว่ามาโยรันนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าพิซซ่า Gewürz นะคะเเพราะว่าจะเป็นสำหรับ Gewürz เวลานี้ทำพิซซ่านะทำซอสมะเขือเทศนะคะ ก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีความหอมนะ ปกตินี่จะใส่แค่มาโยรันกับโอริกาโน่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะนี่ก็ซื้ออันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ ก็ใส่ไปด้วยนะคะ หอมมากๆเลยนะ อันนี้นะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะ นี่ก็เอามาใส่ไว้นะ เอ่อตัวนี้นะคะนี่ซื้อมาหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกต่างหากนะคะ แล้วพอนิดย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ สามีนิดก็สั่งมาให้อีกชุดหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้นะคะนี่ซื้อมาจากร้าน Kaufhof นะคะ ชั้นล่างสุดของร้านเนี่ยเขาจะมีเครื่องครัวขายนะคะ เมื่อก่อนจะมีขายนะอันละห้ายูโรเก้าสิบเก้านะคะ เดี๋ยวนี้นิดไปหาดูไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่านิดต้องการมาใส่ผงขมิ้น ใส่ผงอย่างอื่นที่นิดมีอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีแล้วนะเอ่ออันสีแจ่มๆนะคะ นิดไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นสีหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมุสคัดอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกจันเทศนะคะ จะเป็นแบบบดเป็นผงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะว่าสีเขาจะเหลืองนะ อันนี้นิดมีเป็นสิบปีแล้วนะคะ เขาก็ยังอยู่กับนิดได้นานมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยสามีนิดสั่งมาให้ใหม่นะคะ ตัวฝานะคะเขาก็ยังจะขาวใสเลยนะคะ เพราะว่าสามีนิดสั่งมาให้ใหม่ตอนที่เราอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้อยไปนะคะ มีไม่พอก็เลยสั่งมาใหม่นะคะ สามีนิดก็เลยเอ่อจัดการให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงเคอรี่นะคะ ผงกะหรี่บ้านเรานั่นเองนะ เอาไว้ทำข้าวต้มนู่นนี่นั่นนะคะ ปูผัดผงกะหรี่ก็ได้นะคะ หมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็หอมมากๆเลยนะคะ เวลานี้ทำ noodle พาสต้านะคะทำ tortellini นะคะ ก็ใส่หอมมากๆเลยนะคะ โรยนิดหน่อยพอนะ ถ้าโรยเยอะเกินไปก็จะกลิ่นแรงนะคะ ก็จะฉุนได้นะ ใส่พอประมาณนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกนะคะ อันนี้จะเป็น chili นะคะ Cayenne นั่นเองนะคะเอ่อ Cayenne Pfeffer นะคะ ก็จะเป็นเหมือนพริกแจ่วสดบ้านเราหรือว่าพริกแห้งนะคะ เอามาตากแดดแล้วก็เอามาบดนะคะเอ่อให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนพาปริก้าเลยนะคะ แบบหวานแบบเผ็ดนะ คล้ายๆกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็น เอออันนี้นิด search ดูจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะนิดอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่นิดอธิบายจากที่นิดเห็นภาพนะคะ ก็จะเป็นพริกเหมือนพริกแจ่วพริกแห้งบ้านเราแบบออกยาวนิดนึงนะคะ เออแล้วก็มาบดเป็นผงแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีความเผ็ดไม่เท่าพริกแจ่วบ้านเรานะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเผ็ดทำอาหารได้โอเคนะคะ อาหารฝรั่งนะ เออแต่ว่าถ้าเอาใส่ในก๋วยเตี๋ยวคงจะไม่อร่อยแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าป่นเกินไปนะคะ เออเวลาใส่ก๋วยเตี๋ยวต้องหยาบๆหน่อยเนาะพริกบ้านเรานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชนิดเผ็ดนะคะ ก็คือฝาจะเป็นสี ขาวจั๊วนะคะ ก็คือใหม่นั่นเองนะ ข้างหลังนี้ก็จะเขียนไว้เช่นกันนะคะ ว่าแบบเผ็ดนะคะ Scharf พริกหยวกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพริกหยวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบหวานนะคะ นิดก็เขียนไว้ด้านหลังเหมือนกันนะคะ กันลืมหรือว่าสับสนนะคะ ลืมนะเอ้ยไม่แน่ใจว่าอันนี้เผ็ดหรืออันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ก็จะเขียนติดเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือ Kräuter นะคะ หอมมากๆเลยนะ เอ่อเวลานี้ทำ เอ่อชีสก็ได้นะคะ โรยบนชีสหรือว่าทานเล่นนะคะ เอ่อหรือว่าอะไรอะ โรยแตงกวาก็ได้นะคะ ถ้าเราจะกินแตงกวาสดแล้วอยากแบบมีเกลือนิดๆนะคะ ก็ใช้อันนี้โรยได้นะคะ หอมอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็น หยาบๆนะคะ เป็น Kräuter แห้งๆนะคะ ผสมกับเกลือนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือขาวนะคะ เกลือป่นธรรมดานะคะ ข้างล่างก็จะมีเมล็ดข้าวอยู่ด้วยนะคะ ข้าวสารนะ เพราะว่าเอ่อจะได้ไม่ชื้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ อันนี้เนี่ยนิดชอบใช้ทำอาหารมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้เขียนบอกนะคะ เพราะว่าเห็นอยู่แล้วนะว่าจะเป็นพริกไทยดำนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพริกไทยขาวนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเขียนว่า Pfeffer อยู่แล้วนะคะ นี่ อันนี้นิดไม่ค่อยได้ใช้ทำอาหารเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีอาหารบางอย่างที่จะต้องใช้พริกไทยขาวนะคะ นิดก็เลยจะชอบมากเลยนะคะ หรือไม่เวลานิดทำขนมถั่วแปบขายนะคะ นิดจะใช้พริกไทยขาวนะคะ สูตรของนิดไม่เหมือนใครนะคะ ขนมถั่วแปบอร่อยมากๆเลยนะ นิดเคยเอาไปขายให้คนที่เขาไม่ชอบกินนะคะ แล้วนิดบอกว่าลองชิมดูก่อนของนิดอร่อยจริงๆนะคะ นิดก็บอกเนาะ เขาก็ซื้อนะคะ แล้วเขาก็ซื้อเยอะด้วย เขาบอกว่าอร่อยจริงๆ เพราะว่าเขาไม่ชอบเลยนะ ถั่วแปบที่แบบว่าเอามาแปะๆกับถั่วเหลืองหรือว่าใส่ไส้ถั่วแปบนะคะ แต่ว่านิดเนี่ยจะเอาถั่วแปบนะคะ มาผัดให้หอมเลยนะ แล้วก็ใส่พริกไทยตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วมันอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยแบบติดใจนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวว่างๆนี้จะทำสูตรให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ <laughs> ถ้าใครไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรนะทำลืมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือเครื่องปรุงของนิดทั้งหมดเลยนะคะ ที่นิดมีอยู่ที่บ้านนะ จริงๆแล้วนิดมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่านิดไม่มีขวดที่จะใส่นะคะ นิดก็เอาไว้ข้างล่างนะคะ อย่างผงขมิ้นผง เอ่ออะไรนะผงซิมนะคะ ผงอบเชยนั่นเองนะ เมื่อกี้นิดก็แปลเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาเรียกว่าอบเชยนะคะ บางอย่างเนี่ยนิดก็จะต้องแปลนะคะ เพราะว่าเออนิดไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นภาษาไทยนะคะเอ่อที่นิดพูดเป็นภาษาไทยเมื่อกี้เนี่ยคือนิดแปลมาให้แล้วนะคะ ถ้าถูกหรือผิดยังไงก็เขียนเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าเออใช่หรือไม่ใช่เพราะนิดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ มุมตรงนี้นะคะนิดให้ดูนิดนึงนะ ปกตินิดจะเอาไว้แขวนหนังยางนะคะเอ่อก่อนที่นิดจะถ่ายคลิปเนี่ยนิดก็เอาหนังยางออกก่อนนะคะ จะเป็นที่ประจำของนิดเลยนะ จริงๆแล้วนิดมีที่เก็บหนังยางนะคะ ก็คือชั้นใต้ล่างสุดเลยนะคะ แต่ทีนี้ว่าบางครั้งก็ด่วนๆเร็วๆนะคะ นิดก็เลยจะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะแขวนไว้ตรงนี้นิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่านิดจะมีแขวนอยู่ตรงเนี้ยประจำนะคะ นิดหน่อยนะ นี่ก็แขวนไว้เหมือนเดิมนะคะ เคลียร์ และนี่ก็คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ที่นิดมีแขวนอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเขียนถามนิดได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้นิดด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ